สวัสดีครับ วันนี้ มาอัปเดตข้าวโคชิฮิคาริกันหน่อยครับ ข้าวพันธุ์ญี่ปุ่นครับ จะเห็นว่า แถวนี้ที่เห็นครับขึ้น แต่กอดีครับ แต่กอดี เพราะว่าตรงแถวนี้มัน เคยมีน้ำขังครับ เคยมีน้ำขังมันก็เลยแตกกอดี แต่ โดยรวมแล้วนู่น ไม่งามเลยครับ เพราะว่า ฝนแล้งมาเกือบจะ3 เดือนแล้วครับ ฝนไม่ตกเลย ข้าวไม่เคยแช่น้ำเลยครับ สภาพดีหน่อยก็แถวนี้ครับ ที่ค่อนข้างจะมีน้ำนี่ครับ ช่วงนี้มันต่ำครับ ช่วงนี้ต่ำ ช่วงสูงๆนู่นก็โอ้โห เริ่มเหลืองเริ่มเหลือง แต่ยิ่งกว่านั้นครับ เมื่อไม่มีฝนหญ้าก็เยอะครับ โอ้โหถอนไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ ผมถอนไป2 รอบแล้วนะครับ ก็ยังเยอะอยู่ครับเนี่ยเห็นว่าเนี่ยผมถอนละกองรวมกันไว้เนี่ยครับ ถอนละกองไว้อย่างเงี้ยครับก็ตายครับ ฝั่งที่ค่อนข้างจะมีน้ำขังเนี่ยครับ เคยมีน้ำขัง ถอนครั้งเดียวครับ โล่งเลยเตียนเลยครับเห็นไหมครับ ถอนแค่ครั้งเดียวงามเลย หญ้าขึ้นก็น้อย แต่ฝั่งนี้ไม่มีน้ำไม่มีอะไรโอ้โหหญ้าขึ้นเป็นว่าเล่นเลยครับเห็นไหมครับ กี่ต้นก็เริ่มเหลืองแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดินแตกเขือบครับนี่ครับ ข้าวเขาก็พยายามแตกกอนี่ครับอันนี้ลงแค่2 ต้นนะครับ ลงหลุมละ2 ต้น ตรงที่ได้น้ำหน่อยเขาก็แตกกอดีครับ แต่ว่าไม่มีน้ำนี่นะครับเลยทำให้เขาเหลืองเลยครับเริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมครับ แต่ความแตกกอดีแล้วก็ความอดทนนี่สุดยอดยอมรับเลยครับ โคชิฮิคาริข้าวญี่ปุ่นพันธุ์นี้ครับ ทนดีครับทนแรงมากทนแรงมากครับขนาดแรงขนาดนี้ยัง อยู่ได้สบายเลยครับยังสู้ได้ยังสู้ได้ นี่ครับ แต่เราก็หวังว่าใกล้ๆอีกไม่กี่วันนี้ครับ ฝนก็คงจะมาครับ ฟ้ามืดครึ้มฟ้าร้อง แต่อยู่รอบๆบริเวณ <laughs> อยู่รอบๆบริเวณของเราเนี่ยครับ ไม่รู้อะไรนักหนา ที่อื่นที่เห็นตกกันกึ้มกึ้มเนี่ยครับ ของเราเนี่ยแถวนี้หญ้ากันค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับ นะครับ แม่ หญ้าค่อนข้างจะเยอะถอนจนเหนื่อยแล้วครับ เราปลูกแบบอินทรีย์ครับ ต้องใช้มือถอนอย่างเดียวครับ ถอนช่วงเช้า อย่างเดียวครับกลางวันนอน <laughs> ตอนเย็นไปทำอย่างอื่น เกษตรกรนอนเว้นครับ ถ้ามีน้ำเขาจะแตกกอสวยงามมากเลยนะครับเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยโอ้โห นะครับ แห้งหมดเลยเห็นไหมครับดินแห้งดินแตกเขิบ ครับ นะ กอเนี่ยกอนี่เหลืองอย่างนี้แล้วครับเนี่ย จะได้กินไหม โคชิฮิคาริของเรา ไม่ได้กินก็ขอเอาพันธุ์ก่อนละครับ ขอต่อยอด พันธุ์ข้าวก่อนก็น่าจะได้พอสมควรครับ เอาละแวกนี้แถวนี้ก็ หนึ่งงานที่ใหญ่ครับมันได้พอสมควรฝั่งนู้นก็ ค่อนข้างจะเหลืองแต่ถ้าน้ำมาครับ เร็วๆนี้ถ้าน้ำมาเนี่ยโอเคเลย ทุกอย่างจะดี เริ่มต้นที่ดี อาจจะได้ผลไม่เต็มที่ได้ผลไม่เยอะ แต่เราก็ได้พันธุ์ต่อแน่นอนครับ ได้ใช้พันธุ์ต่อสำหรับฤดูกาลหน้าหรือว่าการลง ในรอบถัดไปครับ เห็นว่าข้างๆนี่ก็เหมือนกันครับในข้าวหน้าหวานเขาก็ เหลืองครับเห็นไหมครับ เหลืองเหมือนกัน แถวนี้ฝนไม่ตกเลยเนี่ยรอบๆในข้าวหน้าหวานทั้งนั้นเลยครับ พูดว่าเหลืองเหลืองกว่าของ เราด้วยซ้ำไปครับเหลืองกว่าโคชิฮิคาริของผมด้วยซ้ำไปครับ พูดถึงความเหลือง หญ้าเขาก็ขึ้นแต่ว่า ของนาหวานเขาอาศัยเขาตัดครับเนี่ยเขาตัดหญ้ามันก็ขึ้นเหมือนกันตามขึ้นเหมือนกันครับถ้าไม่มีน้ำ ของผมนี่ถ้ามีน้ำนี่ถอนแล้วนี่อย่างนี้เลยครับรับประกันได้เลย ไม่มีหญ้า แต่เนี่ยถอนยังไม่หมด ช่วงหลังๆนู่นยังไม่ได้ถอนไปข้างเดียวครับแล้วก็ขึ้นใหม่ครับ อันนี้ผมสูบน้ำใส่2 รอบแล้วนะครับเนี่ย สูบน้ำจากสระนู่นครับแต่ว่าสูบก็ไม่ได้สูบจนมีน้ำขังนะครับ สูบคือ พอมีน้ำ ได้วันสองวันก็หมดอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ สูบไป2 รอบแล้ว จน น้ำในสระเกือบจะหมดแล้วครับ <laughs> สงสารปลาก็เยอะครับในสระเราก็เลยไม่กล้าสูบมากเกินไปก็ต้องเหลือให้ปลามั่ง นะครับ จริงๆเขาก็สวยครับถ้ามีน้ำนี่โอ้งามเลยครับ ขาดแต่น้ำอย่างเดียว ปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญ ของเกษตรกรก็คือน้ำนะครับ โอเคครับวันนี้เอา โคชิฮิคาริมาอัปเดตให้ชมกันครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ